Magazine เหรอ ใช่ไหมมันแปลว่านิตยสารใช่ไหม มันแปลว่าอะไร
Oh, this is Carmela.
เออ
Carmela
เออ
เป็นไปได้
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
ลาเบล
คำนี้แปลว่าอะไรรู้ป่ะ
ถ้า bell อะระฆัง ลาเบลชื่อคน
Occupation occupation มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do?
Introduce yourself
แอมแป้ง
แค่นี้เองเหรอแค่นี้เองเหรอ
Hi, my name is Maggie. I come from Thailand. Nice to meet you,
เออ
boy and guy and men.
เท่านั้นไม่ nice to meet you กับผู้หญิงเลย ไม่ welcome เลย
I am Eve สุนิดา
สุนิดาด้วย
เป็นลูกครึ่งเกาหลี I am TESO
Three เหรอ
3 yeah, three.
เอ อ
My brain is a children and my body is a model.
โอเคโอเค
Hello, my name is Him. You can call me Him. Okay, thank you. See you again tomorrow. Have a nice day. Okay.
ไปแล้วใช่ไหมไม่เล่น
ใช่
challenge แล้วใช่ไหม
ไปแล้ว
Hello, my name is Bieber. <laughs> My nickname B. <laughs> I don't speak English. <laughs> I don't speak English. I speak Thai. Okay, you know สัตโนพันเตวิสุสังโฆสัตโนพันเตวิสุสังโฆ
โอเค คลิปนี้นะ from now on we will speak English.
อุ้ยแปลว่าอะไรอ่ะ
ต่อจากนี้ไปเราจะพูดภาษาอังกฤษกัน
Okay, I'm good.
You good?
Yes.
โอเค challenge นี้เป็น challenge ที่มีคนคอมเมนต์มาเรื่อยๆ ว่าอยากให้ทำอีก ครั้งนี้เป็น EP ที่ 3 แล้ว ซึ่งอีฟก็เล่นมาทุก EP
อืม
เนาะไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคืออะไร
อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษ
ใช่ วันนี้เราจะท้าออกเสียงภาษาอังกฤษ EP 3 กันเนาะ
โอ้ยอยากเล่นจังเลยอ่ะปอมปะ
ฮะปอม
โอ้ยอยากเล่นที่สุดเลย
มันไม่ยากขนาดนั้นแม็กกี้
เอออุ้ยแล้วคู่ใบตองด้วยนะทุกคน
กติกาเหมือนเดิมก็คือพี่จะเขียนคำศัพท์ให้ แล้วก็มีเวลาให้เราคิดวิเคราะห์
อ่า
แล้วก็ตอบคำที่เรามั่นใจออกมา ต้องบอกว่าคำที่เอามาง่าย
ไม่จริง
คำนี้ง่ายจริง ๆเป็นคำที่แบบคุ้นหูเคยใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน
ไม่เชื่อ ง่ายกับพี่ใบคนเดียวอ่ะ
Occupation occupation มัสซีนาบอนมัสซี
If you like and love us, don't forget to subscribe, like and share. And if you love us, you can give us a star in Facebook.
อืม
Don't forget to subscribe and like in Facebook, Instagram, Twitter, TikTok and
YouTube
YouTube channel.
What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a
ไม่รู้
บ้า
จริงไม่รู้
เคยเห็นคำนี้มาก่อนไหม
ไม่คุ้นอ่ะ
ไม่คุ้นด้วยหรอ
อืม
คำนี้เราจะเจอบ่อยในเรือของดิสนีย์
เออเอ้ยเอาดิสนีย์มาช่วยได้
หนูพูดว่าหนูเจอบ่อยจริง
Cruise
คำนี้แปลว่า
ครูเป็นช่องสองของครูปะ
อุ้ย มันแปลว่าอะไรก่อน
คำนี้แปลว่าแล่นเรือ
โอ้โหอะไรกับเรือนี่มาบ่อยเหลือเกินแปลว่าตายปะ
เพราะว่าท่าเรือ
ฮะอะไรคือท่าเรือ หนูคิดว่าท่าเรือมันคือคีย์เพราะว่าแล่นเรือมันต้องสะกดคล้ายๆกัน crew
คำนี้แปลว่าอะไร
ล่องเรือปะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่แปลว่าล่องเรือแล่นเรือได้หมด
อ่านว่าอะไรอะ cruise cruise ไปเลยเพราะว่ามันมี U มี S <laughs> ตัดอย่างเงี้ยตัดสามอะ
Cruise Christ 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 Cruise แต่ว่า UI มันมีความเป็น reas แบบ es เหมือนกันนะ Cruise
CRUISE crew
เออ
Cruise
อืมมั่นใจปะ
มั่นใจ
มั่นใจใช่ไหม
cruise
เออมั่นใจปะ
ไม่
ไม่ด้วย
ขอตอบว่า clear clear clear
น่าสงสารเนอะ
clear ปาปาด
Cruise
CRUISE คำนี้ที่แปลว่าแล่นเรือหรือล่องเรือเนาะออกเสียงว่า cruise
ก็ใกล้เคียงอ่ะ
ใกล้เคียงพ่อ
ก็ใกล้เคียงอยู่
Cruise, cruise.
Cruise, cruise.
ถูกเหรอ อุ้ยหนูไทยหนูโอ้พี่หนูทานถูกอยู่แล้วหนูไม่ได้เติมเองนะ โอ้
แล้ว S เนี่ย S มัน S E หายไปไหนอะถูกต้องนะจ๊ะ คนไทยหลายคนจะชอบไปออกว่า cruise
อ๋อ
ซึ่งมันไม่ใช่เนาะไอ้แบบ cruise cruise อย่างเงี้ยไม่ใช่ต้องออกว่า cruise
I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do
มาการีน แต่มันต้องไม่ได้อ่านว่ามาการีนแน่เลย
M A มา G A กา R I N E รีนมาการีนแมกการีนเพราะว่ามันหนูยังสงสัยอยู่ว่ามันจะอ่านว่า M A G หรือว่า M A
มาการีน คนไทยอ่ะมันจะออกเสียงว่ามาการีน แต่สำเนียงที่ถูกต้องมันจะคือมาการีนเลยจริงๆหรอ
Magazine เหรอ ใช่ไหมมันแปลว่านิตยสารใช่ไหม มันแปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไรก่อน
มันแปลว่าเนยเทียม
อ้าวไม่ได้ magazine เหรอ
มาการีนก็มาการีนเลยมาการีเน่กูว่ามันต้องมีคนอ่านว่ามาการีเน่แน่ๆ separate ทุกคำเลยมาการีเน่ชัวร์งั้นผมอ่านเหมือนเขามั่ง
Maker Maker
Make up บ้างนะ
<laughs> มันต้องอ่าน maker แน่นอนอันแรกอ่ะ
ก็ต้องรู้แล้วล่ะเราเป็นคนทำขนมอะ
ก็เรียกแบบคนไทยไงเรียกมาการีนไงแต่มันใช่มาการีนเหรอ
หรือว่ามันอาจจะไม่อาจจะลีนถูกแล้วแต่อาจจะเป็นแม็กคาลีนอย่างเงี้ยมันดูไม่ใช่ว่ะเมอร์เกอรินเมอร์เกอรินเมอร์เกอไรเป็นไรนะเมอร์เกอไร
กุมภามีนามีนาเมษา
ตอบแบบฉีกดีกว่า
แล้วถ้าเราตอบเป็นมาการายอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่คุ้นน่ะ
ลองเชื่อ sense ว่าอ่านตามแบบคนไทยแต่ว่าออกเสียง มาการีน
อืม
มาการีน
อืมมันด้วยดูหน้าดูหน้า
มาการีนแหละมาตอบมันมีแต่คำนี้ในหัว
อ่า
มาการีน
มาการิน
ตอบแบบไม่มั่นใจ
ไม่ลีนด้วยนะมาการิน
มาการิน
ตอบว่าเมอร์เกอไร
อ่า
Make
เออ
make คำว่าคากับลายคือแบบต้อง
อ่าให้มันแบบเชื่อมกันนิดนึง
อย่างนี้นิดนึง ใช่ make
Margarine, margarine. Margarine, margarine.
อุ้ย อุ้ยหนูก็เผลอพูดไปแล้วป่ะ make
เออ
make
ไม่ได้พูด
เอาเหรอ
คือถ้าสมมติว่าเราไปซื้อเนยเทียมที่บ้านเราอ่ะก็เอามาการีนบอกมาการีนเขาน่าจะเข้าใจแต่ถ้าจะแบบไปอยู่เมืองนอกเนาะย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาจะไม่ออกเสียง
เขาจะเข้าใจ อืม
ไม่ใช้ตัวเจไปเลยอ่ะ
กา ตัวจีเขาก็ออกเสียงเจอได้เหมือนกันในหลายๆคำเนาะ
อยากเถียงก็ไม่มีอะไรหรอก
Where do you work? Where do you work? I work at school. I work.
อุ้ยอันนี้เหมือนเคยได้ยินเลยอ่ะ vegetable
คำนี้แปลว่า
ไม่รู้
ผัก
ผักเนี่ยเหรอ
ผักสีเขียวๆที่เรากินเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
เออเขามันคุ้นๆเหมือนคอนเทนต์ที่แล้ว
ไทยสับผักอะไรนะเนี่ย่คือคำว่าผักเนาะ
ใช
แม่เคยพูดกับพี่ว่าไงพี่ไม่เอาคำนี้มา
อืมเพราะว่าคำนี้เรารู้อย่างเงี้ยเหรอ
ก็รู้ก็ได้ <laughs> ถ้ามันไม่ถูกนะ
อันเนี้ยหนูว่าคนไทยจะต้องอ่านว่าเหมือนหนูว่าภาษาบ้านๆ vegetable
อุ้ย vegetable
คำนี้แปลว่า
ผัก
อือหือ
อ่า
แปลว่าผักผักใส่ไร้ส่งอ่ะ
ผักใส่ให้ส่ง
เออถ้าอ่านแบบที่เคยรู้มาจะว่าแบบ vegetable แต่ คำสองพยางค์หน้ามันต้องรวบคำใช่ไหมคะคุณผู้ชม
เวปะ V E V เว เวแกตเว เวแกตหนูว่าแกต
คนไทยอ่านว่า vegetable
อือหือ
แต่ความจริงมันอ่านว่า we getable
เออ
เป็นไง
ได้อยู่
หนูว่าคำว่าคนไทยต้องออกเสียงคำว่า G ตัว G E T ผิด vegetable
เออ
เออหนูว่าภาษาอังกฤษต้องอ่านว่า vegetable vegetable
ตอบแบบถูกต้องเพื่อเราจะได้มีคะแนนมั้ง vegetable
เออ
ไม่ใช่ vegetable
Vegetable.
เออ
Vegetable
แปลว่า โอเค vegetable คำนี้ที่แปลว่าผักออกเสียงว่า
Vegetable, vegetable.
Vegetable, vegetable.
ถูกต้องนะจ๊ะ
ครูที่โรงเรียนผมตีผมบ่อยมากเพราะคำนี้ก็เลยจำได้
จริงเหรอ
ใช่
ออกเสียงแค่สามพยางค์คือ vegetable
Red ดอกหุย
vegetable
หนูจะพาน้องไปเรียนครูมอง
อ่ะ
ครูมองมันทุเรศ
What can you do? What can you do? I can teach boy, I can.
D dead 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 แปลว่าตายอ่ะ ใช่ป่ะ
Dead เหรอ
คำนี้แปลว่าอะไรรู้ป่ะ
ตายเหรอ
คำนี้แปลว่าหนี้
คือต้องบอกว่าเราเคยผ่านการเรียนบัญชีมา
อ่ะ
แต่เราวิดดอออกไปนะ
คำนี้แปลว่าหนี้
อืมอุ้ยเต็ม ช่วงเนี้ยเต็มหนี้บ้าน ทีแรกไม่มีหนี้รถแล้วแล้วกูมาเพิ่มภาระหนี้รถ
เพิ่มเฉย
ตอนแล้วมาตอนนี้โคตรเครียดเลย
อ่าสถานการณ์แบบนี้ด้วยใช่ไหม
เออ
เดฟ เดฟ หนูอ่านว่าเดฟเลยอะพี่บายเป็นคำอื่นไปไม่ได้เลยว่ะเดิฟเดิฟก็ไม่ได้ หรือเราจะฉีกที่หน้า เดิฟ เดฟ ดีฟ
แยกดีไหม D แล้วก็ E B T เดียบเดียบ
หนูว่า B ไม่น่าออกเสียงหรอหรือว่าทีม debt debt
ถ้ามันเป็นการออกเสียงตัวสะกดแค่ตัวเดียวล่ะ ถ้ามันเป็นเดทล่ะ
อ่ะ ตอบ
ตอบว่า
เดฟ เดฟเดฟเดฟ
เชื่อ original ดีกว่าตอบเลย
อืม debt ออกเสียงว่า
เดียบสระเอ เดียบคล้ายๆตะเกียบอะแต่ว่าเป็นดอเด็ก เดียบ
Debt debt debt
debt ออกเสียงเป็นตัว T ใช่ไหม
ใช่
Debt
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 ไม่ออกเสียงตัว B ถูกไหมอืม
หรือว่าออก มันต้องออกแหละ เด็บละกัน debt
คำนี้นะที่แปลว่านี่ออกเสียงว่า
Debt, debt. Debt, debt.
อุตส่าห์มาถูกทางแล้ว
ถูกต้องจ้ะ ตัว B ไม่ออกเสียงคล้ายๆกับคำว่า receipt ที่แปลว่าใบเสร็จมีเสียแล้วที่เขาเคลมมาว่าเขาเรียนบัญชีมาก่อน
แต่เราวิดดอไง
I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do
มันไม่ได้ออกว่า camel อ่ะ มันออกว่าอะไรวะ แค่มันแค่มันออกแค่แบบแคมแล้วก็อึมอ่ะแต่แบบไม่รู้จะพูดออกมายังไงอ่ะ
แคมหรือเปล่า camel มันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่า camel หรือว่า แคมเอลอ่ะ
เดี๋ยวก่อน camel camel cam อ่ะอันนั้นไว้เปิด camel อ่ะ camel ต้องอูฐ
Camel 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 ที่ไปยากจัง camel
มันต้องพิสดารกว่าคำว่า camel อีกเหรอวะหรือคามีวะ L เป็น silent letter หรือ silent letter ตัว L ก็เลยอ่านว่าเคม เออ เคม
คำ camel มันไม่ได้ออกเมลอ่ะ
อ๋อเพราะมันเป็นอูฐของ ประเทศแบบอียิปต์โซนนั้น
โซนอาหรับอะไร
อาหรับเพราะฉะนั้นเวลาอาหรับออกเสียง what is this ต่างชาติไปเจอ what is this oh this is camel
เออ
camel
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
Camel Camel C E M ขีด E L Camel
C A M cam M E L mel camel mel
Camel อ่ะเอาอย่างเงี้ยแหละเอาเมลแบบเบลเบาๆเพราะว่ามือออกมาไม่ได้ camel
เอาเท่าที่เรารู้ในหัวว่า camel เหมือนเนี่ยไทยชัดๆ
ๆแต่ว่า
camel
อ่ะมา
อ่ะ
Camel
เพลงนานมากกูลุ้นมากเลยเนี่ย
Camel
Camel, camel. Camel, camel.
รู้แล้วที่มาของตัวเนี้ยมันคือตอนที่ฝรั่งไปอะแล้วเรียกไม่มา Camel camel
เออ camel camel เออ
Where do you work? Where do you work? I work at school. I work.
อ๋อรู้คำนี้แปลว่าอาชีพ ใช่แล้วก็เป็นคำอ่านว่าอาชีพ
แต่ว่า
แปลว่าอาชีพไง
แปลว่าอาชีพคำนี้แปลว่าเอกสารสำคัญแหล่งเก็บข้อมูลสำคัญเนาะ
หนูว่า AR อ่านว่า R R
สิเป็นแบบนี้มันบ่
Ash
เหมือนคำนี้เราจะเจอบ่อย ARCH เราจะเจอบ่อย
ถ้าออกเสียงแค่สี่ตัวแรกอ่ะก็จะแปลว่าโค้งหรือว่าแบบพวกสถาหลักโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่มันจะเป็นเส้นโค้งอะไรอย่างเงี้ย
นั่นไงเลยเจอบ่อยด้านดีไซน์
Achieve วะ achieve หรือ archive หรือว่าอ่านว่า archive วะ
ตัว V คือวอแหวน ว้าเฉียว
อาจจะไม่ออก VE แบบ shift ว่าเหมือนเมื่อกี้ camel อ่ะมันก็เออไปเลยตัดเหมือนตัด E ออก Archie Archie
อืม
A R C H R C H I V she
Achieve ใช่ไหมอ่านว่า achieve achieve
อืมคำนี้เคยเรียนใช่ไหม
เคยเรียนแต่จำไม่ได้ด้วยว่าคืออะไร
มา
ตอบว่า
ตอบ achieve
Ash Ash
อาชู
Ash
แปลว่า
เอกสารสำคัญ
เอกสารสำคัญที่จะเก็บเอกสารสำคัญเนาะ
หนูตอบเลย
ตอบว่า
เพราะว่ามันเป็น IVE มันอาจจะกรณีเดียวกับ five ที่แปลว่า 5เราก็เลยจะตอบว่า
อ่า
archive
อืม ตอบว่า
ch ไม่น่าใช่ชาวช้างนางน่าจะเป็นคอควายก็ต้องตอบว่า archive
Archive. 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 Archive.
ถูกต้องนะจ๊ะซึ่งคนมันก็
Achieve
จะเข้าใจแบบเห็นแบบเร็วๆอ่ะซึ่งถ้ามันมีตัว R มันจะไม่ได้มันจะสะกดต่างกัน
อ่าฮะ
เออมันจะไม่ใช่ achieve แต่มันคือ archive
อ๋อ achieve อ่ะมันจะมีในเกม
แบบ achievement เราแบบทำสำเร็จบรรลุเป้าหมายอะไรอย่างงี้ไงแต่ถ้า archive ที่เห็นในคอมพิวเตอร์หรือว่าเห็นในแบบพวกเมนูใน Instagram อันเนี้ยเอออันเนี้ยคือ archive เนาะ
I work at school. I work at school. What can you do? What can
Label แต่ไม่ได้อ่านว่า label label วะแต่คุ้นจริงๆนะอ่านว่าอะไรวะคุยกับใครวะกูเนี่ย
อุ๊ยอันนี้เหมือนเคยได้ยินเลยอ่ะแบบอูดมันอ่านว่าอะไรนะพี่
อ้าว
Camel อาจจะคล้ายๆกัน Label
Label
คำนี้แปลว่าอะไรรู้ป่ะ
ถ้า bell อะระฆัง label ชื่อคน
ปกติอะเมื่อก่อนหนูอ่าน label label เลยแต่ว่าคำนี้มันใช่คำที่ต่อท้าย black ไหมยี่ห้อเราอะแต่ปกติเราไม่อ่าน Black Label เนาะเราจะอ่านว่า Black Label
Label
เออคำนี้แปลว่า
แปลว่าเหล้า
ใช่เว้ยคำนี้แปลว่าป้ายหรือฉลาก
ภาษาไทยอ่ะเรียก label มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอถ้าบอก label อ่ะใช่ปะมันก็ต้องมีแบบกิมมิกการออกเสียงภาษาอังกฤษ
เออ
จริงๆ ไม่ออกเสียงตัว L สองตัวป่ะ F A B E F
เออ หรือ L เป็น silent letter หมดเลย อ่านว่าอาเบ้
อาจจะไม่ออกเสียง label อย่างที่บอกว่า L E กับ L อยู่ด้วยกันจะเป็น L lab L
เออ label เนาะ
อันนี้ต้องเป็น label จริงๆละหรือว่า lab เอา lab แล้วกันง่ายดี label
ก็คือตอบว่า label
label
มันจะไม่มีทางเป็น black label มันจะต้องเป็น black label label
Label ไป label อยากจะยาแต่มันก็ดูมันไม่ใช่อะเลแล้วกัน
อ่ะ label
ตอบว่า
label
โอเค LABEL นะ ออกเสียงว่า
Label. Label.
Label. Label.
เนาะก็เหมือนอย่างที่บอก black label green label blue label red label ก็คือนี่แหละ มันคือฉลากดำฉลากแดง แต่เอาจริงปกติมึงกิน black เหรอ
ถ้า black กับ red หนูเลือก red
จริงเหรอ red ปวดหัวมาก
ใช่เหรอ
What can you do? What can you do? I can teach boy, I can.
อ่านไม่ได้อะ
อ่านไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้อะ
arm out เออ ARM อ่านว่า arm OUR อ่านว่า our arm out แปลว่าแขนของเรา
เออเยี่ยม
เฉียบ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ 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 มันมียี่ห้อเค้กชื่ออมออ่ะ มันเขียนอย่างนี้ป่าวะเฮ้ยแต่ว่ายี่ห้อเค้กมันเป็น AMOR ป่ะอมอะ
อุ้ยคำนี้เหมือนเจอในร้านขนมเลยอะเนี่ยคำแบบคาเฟ่อะอัมเมาอัมมัวถ้าเป็นฝรั่งเศสอัมมัวปะอันนี้อัมเมา
คำนี้แปลว่าชุดเกราะ
แล้วร้านขนมตรงไหนวะ
ต้องเป็นคำว่า R A R R armor armor armor
อ้าเมาน้าก็เมา
อ่ะก็เหมานะก็เหมา
น้าก็เมา
กูก็เหมา
กูก็เมา
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
คิดว่ามันน่าจะมีคำว่าเป็น arm ที่แปลว่าแขนแล้วตามด้วยเออ arm arm เออ
อ่ะตอบ
อ่ะตอบเลยเหรอ
armor
อันเนี้ย
armor
เฮ้ย หนูว่าเนี่ยใช่ ให้เซนมันพาไป ขออีกหนึ่งคะแนนนะอะเมา
อ้าวตอบ
ตอบว่า
armor
ตอบว่า
arm
ออกเสียงว่า
arm <laughs> เสียงหายแล้ว armor
ไม่อ่านไม่ออก arm ดีกว่า อ่านว่า R R arm armor
Armor. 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 Armor.
ถือว่าถูกนะจ๊ะ
ก็ถูกนี่
มึงเอาเมาอะไรของมึงเนี่ย
I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do
Listen เหรอ มันใช่ไหมอ่ะพออันที่แล้วมันผิดแล้วอันนี้มันเลยไม่มันเลยอ่ะ
Listen
เออ
to the sound from deep พอเหอะ
เอ้ยขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย
พี่หนูลองเนื้อไม่เป็น
จำเนื้อไม่ได้ใช่ป่ะ
ก็ต้อง ก็พี่ใบน่าจะมาแจกคะแนนเรามั้งเราอย่าคิดเยอะเราอย่าคิดลึกนะ อีฟตั้งสติพี่ใบเขาเอามาแจกคำนี้ทุกคนก็ต้องได้
เอาอย่างเงี้ยกูจะมา listen หรือ listen วะไม่ใช่ list อ๋อถ้า lesson นี่แปลว่า บทเรียน อันนี้จะ listen
มันก็อ่านว่า listen อ่ะแม่ เป็น listen ไปไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันมีเพลงด้วย listen one บทที่หนึ่งแต่งต้องแต่งตัวดีๆกันนะหนู
อันนี้แปลว่าอะไร
ฟัง
แล้ว lesson 1บทที่หนึ่งแปลว่าอะไร
อ๋อว่าบท
Listen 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 นั่นแหละ listen
Listen มันไม่น่าเป็นทึนอ่ะทึนหรือเปล่าหรือว่าอ่ะ listen ละกัน listen listen
เขาอ่านว่า listen listen
listen
อ่า
listen
แปลว่า
ฟัง
ตอบว่า listen
อืม
listen me listen you listen เราและ listen we
อืม listen we มาจากไหนวะ
listen us
listen เนาะคำนี้ที่แปลว่าฟังออกเสียงว่า
Listen. Listen.
Listen. Listen.
ถูกต้องจ้า แล้วพี่ก็เคยเจอคนมาประกวดร้องเพลงใช่ป่ะ ส่งคลิปมาออดิชั่น หรือว่ามาออดิชั่นแล้วร้องว่า listen ออกเสียงว่า listen
ตุ๊บเลยไหม
งงเลยเอาจริง
ไม่แต่ต้นฉบับเขาก็ลอง listen นะ
ใช่ก็เลยงงว่าเขาไปฟังมาจากไหน
พูดถึงอยากเห็นบีร้องนะ
แต่บีออกเสียงผิด
บีออกว่าอะไร
Listen listen
What can you do? What can you do? I can teach boy I can
เป็นยังไงบ้างบอกแล้วว่าคราวนี้มันง่าย
ก็ง่ายแหละแต่แบบว่ามันกดดันจากที่ผ่านมามันยากกว่านี้อ่ะ
บอกแล้วคำนี้คราวนี้มันเป็นคำที่เราเห็นคุ้นหูคุ้นตาในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะเนาะ
หนูชอบนะแม่ ถึงมันจะได้ศูนย์แล้วหนูรู้สึกว่า EP สอง EP ก่อนหนูไม่ค่อยกล้าพูด หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าอ่าน ไม่ค่อยกล้าแบบ ไม่ค่อยมีความมั่นใจ แต่แบบนี้แบบผิดก็ช่างแม่งขอให้ได้พูดไปก่อน
เออมันคือเราต้องพอเราเห็นนะเราต้องฝึกเราต้องออกเสียงมาก่อนเราถึงจะรู้ว่าที่เราออกบางทีเราออกในใจอ่ะมันไม่รู้นะเว้ย
คือคอนเทนต์ประเภทความรู้ว่ามันไม่ใช่ทางหนูอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ดีที่เราได้แบบ เราได้รู้คำอ่านจริงๆแล้วมันได้เอาไปใช้ด้วย
อ่า
ให้ถูกเวลาออกทรงออกเสียงมันก็ไม่อายคน
พี่ใบอะเป็นเหมือนครูแล้วแบบพอเราอ่านไปเรื่อยๆแล้วเหมือนเราแบบได้ความรู้จากพี่ด้วย
คอนเทนต์มีสาระแล้วก็ฉีกให้มันไร้สาระได้กันหมดเลย
ใช่ เราก็ทำให้มันดูไม่มีสาระได้เออ
ความจริงคือเราทำให้มันดูสนุกนั่นเอง
ใช่ เนาะ
Make it fun
หมู่บ้านอ่ะหมู่บ้าน
หมู่บ้านคือ village village
สะกดอ่านว่า
village
village แล้วคำที่แปลว่าท่าเรือ
เออนี่ทำเนี่ยถ้าเรือ boat ปะ
สุดปัง
boat
โบ๊ทแปลว่าเรือแต่ท่าเรือคืออะไร
is boat
เดี๋ยวไว้ถ้าเราทำเยอะๆแล้วว่าเราจะจัดสอบ
ฮะ <laughs> ถามพวกหนูยัง
เราจะจัดสอบตู้ซ่อนหมีเราจัดสอบวัดความรู้ว่าเฮ้ยไอ้ที่ทำไปทำ challenge ไปมันได้เข้าหัวเข้าหูบ้างไหม
ถ้าจัดอะพี่ขอบทลงโทษด้วยนะ
ได้มาเต็มๆเน้นๆแน่นๆเลย
เพราะว่าหนูมั่นใจว่าหนูไม่โดนคนเดียวอะ
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน What do you do? What do you do? I'm a teacher. I'm a teacher. Where do you work? Where do you work? I work at school. I work at school. What can you do? What can you do? I can teach.